โอเคครับ สวัสดีวัยรุ่นมิซี่ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้แบบผมจะมาแบบ แจก Roblox เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันสิบนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะแจก เหตุผลผมก็ พื้นที่ผมจะเต็มนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มเริ่มเบื่อมาแล้วนะ โอเคครับขอโทษทุกคนนะครับ เรามาได้แค่นี้จริงๆ แต่ว่าคลิปหน้าผมจะมาสอนทำ Roblox ลื่น แบบละเอียดยิบ โอเค แต่ว่าทุกคนก็ต้องยอมรับมันนะ ผมจะเลิกเล่น Roblox ไป น่าจะเลิกเล่นแบบยาวๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าน่าจะนานขนาดไหน โอเคครับ นะครับ ถ้าคุณโหลดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าคุณโหลดเสร็จแล้วครับ นี่ครับจะได้ไฟล์ตัวนี้มา แล้วก็ทำการแตกไฟล์เลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนเลยนะครับ แตกแตกตรงนี้เลยช่างแม่ง คือเขียนทับไปแล้วครับ ถ้าคนอื่นมันจะไม่ขึ้นนี้ครับ โอเค รหัสผ่านผมจะขึ้นไว้ด้วยนะครับ โอเค รหัสผ่านจะมีความหมายนะครับ the end roblox รหัสผ่านนี้นะครับ พอคุณแตกเสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ เนี่ย แล้วก็เป็นไฟล์ Roblox ครับ แล้วทำการติดตั้งเลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันในเกมเลยครับ ว่ามันจะลื่นแค่ไหน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ พักเรื่องเศร้าๆไปเถอะ ทุกคนต้องยอมรับมัน อืม แต่ผมก็ไม่ได้เลิกที่จะ cast เกมนะ ผมจะไป cast อาร์ วี Free Fire นะครับ เพราะว่าผมชอบเล่นเกมพวกนั้นมากกว่า โอเค พูดถึงเรื่องเกมตัวลื่น เกมลื่น เกมตัวลื่นที่อะไร โอเค เกมลื่นที่ผมทำมาสิบเวอร์ชันเนี่ย เป็นคลิปแรกที่ก็ปาไป หกพัน วิว คลิปต่อๆมาก็พันวิว พันวิว ผมขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่เดินทางผมมาถึง เดินทางกับผมมาถึงวันนี้นะครับ โอเค ผมก็ขอลาแค่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนทำตัวเกมลื่นๆเลย แบบละเอียดละเอียดแล้วให้ให้ทุกคนไปทำช่องแล้วก็แบบไปแจกแล้วคนจะดังนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ